ก็มูก็คือ
ค่ะก็ตามนั้นเนาะค่ะเนาะค่ะก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องแตงโมพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ก็
ย้ำโค้งสุดท้าย
ก็ขอให้มีโชคมีชัยไปนำกันเด้อค่ะเด้อค่ะ
มา ร่วมยินดีนำเจวันแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ
สำหรับคลิปนี้แตงโมพารวยก็สวัสดี
เจวันครับ
เจวันเสี่ยเอกเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ที่หาเก้าที่ช่องยิ้มเราด้วยโชว์ให้หน้าจอเลยครับ
เพิ่นโศกเพิ่นหมานจ้ะ
โชว์ให้ขึ้นตลอด
เลขปูเขาเต็มเต็มๆเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจท่านช่องยิ้มเราด้วยครับติดตามครับ
หาเก้าเก้าหาค่าน้ำมันแม่สมพรเนาะค่ะเนาะเขาเต็มเต็มๆเลยค่ะกะถือแทบที่ทุกคนเนาะค่ะเนาะค่ะ แต่กะบ่โศกบ่หลายเนาะค่ะเนาะค่ะ ผู้โศกหมานหลายก็เสียเจวันกับเสียเอกเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมมาร่วมยินดีกับเจวันกับเจเอก
ค่ะก็มาร่วมยินดี
ค่ะ
เนาะครับเนาะ
น้ำเจวันกับเสียเอก
เอาร่วมยินดีเด้อค่ะ
สี่โมงแรงนะครับผม
เนาะค่ะเนาะค่ะ
พี่น้องเด้อเอาสี่โมงแรงแล้วค่ะ
ทีมแรงครับ
สี่โมงแรงครับ
ครับผม
หลังสี่โมงแรงเนาะบัดนี้เฮากลับมาอ่าแสดงความยินดีอ่าครับเสียสองเสีย
ครับผม
เอ
โอ้ย
อผมไม่นะครับผมไม่แก่ต้องต่อย
เย้
เออ
เสียสองเสีย
แก่นะ
เสียเสียสองเสียครับ
เออ
ครับครับเจ
เกนะครับเนาะ
เย้
เนี่ยอันนี้ของแท้ครับ
ของแท้ครับของแท้
ครับเออ
ย่าน
นี่คือสายบุญสายบุญแล้วปูเพิ่นกะเอาบุญขึ้น
ใช่
โพท้ายเนาะ
มาให้
แมนครับเฮ็ดกับปู
ครับเออสายบุญเฮดปู
ได้บนกับปูแล้วว่าใส่
ด้วยความ
ครับครับ
ปูพ้นละครึ่ง
บริสุทธิ์ใจ
ครับ
ได้บนไว้แล้ว
อ่าตั้งใจเฮ็ดบาดนี้ปูเพิ่นก็เลยตอบประทานให้คือมื้อเช้านี่ก็มา
ครับ ครับ
ล้านแปด
ทายนี่เนาะแต่ว่าอ่าเจวันเป็น
โอ้ล้านแปดค่ะ
เลขหยังอยู่หลังรุ่นลานหลังเจวันบ่ล่ะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเลขทะเบียนรถ
ครับผม แม่นครับ
59ครับ
สองสองหา
ครับผม
ครับ 2259
เก้าค่ะ ที่ที่ฝันว่าขึ้นไปนั่งทั้งรถเต็ม
เจวันย้ำแล้วย้ำอีกอยู่พอครับเลขตัวนี้ครับ
ย้ำแล้วย้ำอีกครับ
ๆแห่งยามมาทาย
เออ
โอ้ยยัง
ลงเนาะ
ครับ
ว่าคัก
ค่ะเนาะ
เออ
ตรงกับเลขรถก็พากันซื้อ
กินเขาวแล้วแล้วทายลงเด้อสิบยามหาเก้าให้
เออนั่นแหล้วแล้วเขาก็มาเฮ็ดอีกบัดนี้บ่ล่ะก็
ครับผม
ค่ะ
ย่ำไปประมาณ4โมงเนาะคลิปสุดท้ายเขาลงไป
บ่แม่นเว้าเรียกว่า
สิบโมงเช้าค่ะสิบโมง
เออเออ
ยิ้มเราด้วยร้อยตัวเลขให้อย่างเต็มจอเลยครับ
นี่โอ
ค่ะ
ค้รับสำหรับโค้งสุดท้ายของเจวันเพิ่น
ครับ เออครับ
แล้วก็
ครับผม
ครับ
ม่วงให้ความเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ
ก็
ม่วงให้
ผม
แต่ว่า
ความว่าเลขได้ใจคือเลข
เลข
ครับ
ไผ
หาเก้านี่เฮาเขาเฮาอ่าให้มาตั้งแต่หลังเลขออกแล้ว
แม่นค่ะแต่ฝันตองว่ะ
ฝันตองหวดครับเพิ่นฝันเกี่ยวรถเพิ่นนะครับเออ
ต้องงวดไปเลยครับเออต้องงวดไปเลย แมนแมนเออ
ฝันว่า
รถกระบะคันที่ขี่
รถกระบะ
ฝันว่าลอตเตอรี่ฝันว่าเลขออกหาเก้าเลยผ้าเสียเอกให้ไปผ้าไปคืนเงินเลยค่ะ
แมน เออ
ครับครับ
ครับผม
เลยผ้าไปเอาเงินเอาเงินแล้วแล้วได้ซื้อกับเขาวอุดหนุนกับเขาวเพิ่น
ครับ
บัดนี้พ่อพ่อซื้อหาเก้าไว้แล้ว ซื้อไว้หลายค่ะค่ะ
ครับ
ลอตเตอรี่ก็จับไว้ทุกใบ
ครับ
เอ่อท่องก็จะคือเจ้าอยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับ
ครับผม
บาทนี้ก็เลยบอกเสียเอกว่าพาไปเอาเงิน
อืม
ครับ
ก็เลยพาเอาเงินแล้วบัดนี้ มือต่อมาว่าฝันฝันว่าได้กินบักนัดค่ะบัดนี้เพิ่นปอบักนัดให้เนาะสับปะรดเนาะค่ะเนาะเออ
อืม ครับครับอืมอืม
ครับ
ปอใส่ถาดเรียงกันเลือกกินเลยค่ะห่อน้ำกระไดเด้อสั่นคือจะไปเฮ็ดโรงทานนะให้เพิ่นเฮ็ดโรตีพร้อมค่ะ
อืม
ครับ
ยืนกินโรตีซึ่งซิมนึงโอ้ยแม่นละเด้อ
อืม
แล้วมาฝันอีกแม่ครู่เอาของมาให้กับเสียจวนเพิ่นเอาแนวเอาเอาเอาเงินเอาข้าวสารเอาหยังมาให้อะแหม
ครับ
ครับ
โอ้ยก็เลยนำค่ะนำแน่ค่ะ
ไปเอาเท่าใดก็บ่พอตอนเช้าก็ไปเอาอีก
บัดนี้ย่านยิ้มเรารวยบ่ได้พ่อสวัยบ่ได้คุ้มเบิ่นซื้ออีกเนาะค่ะเนาะ
เออ
ครับแม่นดีๆครับ
ได้นำกันได้
นาคน้อยก็ยังได้
แม่นได้น้ำกันครับครับ
เออ
ลอตเตอรี่ อันเจ๊แตงโมก็ได้สองใบเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ
ได้นำกันเบิดครับ
โอ้
ยิ้มแล้ว
ได้ครับ
นาคน้อยค่ะแมน
รวยก็ได้ลอตเตอรี่สองใบกันครับสองใบกัน
FC ก็ทักมาถาม
ครับผม
ได้นำกัน
เจวัน
ครับ
พอสวัยก็ได้ครับผม
ปูกระซิบตัวใด
ได้ครับ
ได้นำกันเบิด
บ่ อันเอ้าปูก็
ได้
ครับ
บอกเก้าซีเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เอ้าเก้าซีจำบ่ได้บ่ค่ะ ปูน่ะ ฟังคลิปแม่สมพรเนาะค่ะ
ครับ
ก่อนที่ปูสิไปอ่ะก่อนที่ปูสินี่เนาะบัดนี้บอกแม่สมพรว่าบ่ได้ขึ้นน้ำหมูมันค่าให้กับเขาวแ
ครับ ครับ
ครับ
ต่ว่ามันไปฟังคลิปเอา
แม่นครับ
มันได้ไปเปิดฟังคลิปมื้อคืนนี่แค่มื้อคืนนี่มันนอนฟังคลิป
ครับ
ว่าจะตีความหมายปูออกเพราะว่าหยังคำสุดท้ายปูบอกให้แม่สมพรกับนก นกเอียงนกแก่นแว่นบ่
นกแกนแว่นครับ
ค่ะแม่นครับผม
ให้ไปไหว้ปู่อนัตตนาคราชกับปู่สุโกนบ่ค่ะ
แม่นแม่นแม่น อืม
ครับ
ครับผม
สุโกอนัตตนาคราชบ่ค่ะที่รักนั่น
ครับ
จ้า
ละให้แจ้งคันหาค่ะ
ครับ
ให้แจ้งคันหาแล้วค่ะพวงมาลัยเก่าพ่วง
ครับ
บ่มีแปดมาพาเนาะ
ค่ะ
อืม
แปดพันแปดหามามาพา ให้เอาขันหากับพวงมาลัยเก่าพ่วงแค่นั้น
ครับ
แล้วก็ให้ไปไหว้จำได้บ่ค่ะ ตั้งแต่ตองวดที่มันบอกว่า ปู่บอกว่าพญานาคก็อยากมาเนาะ
อืม
ครับ
พญาพญานาคก็อยากมาหน้าบ้านหอพอหน้าบ้านหอพอวันนี้เอามาจับใส่กันคือห้าเจ็ดเก้า
แม่น
ครับ
อืม
ห้าเจ็ดเก้าคือหน้าหน้าบ้านคือห้าเจ็ด
ครับ
แล้วปูหอปูคือเก้าเก้าแปด
อืม
ครับ
แม่น
ห้าเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าเก้าแปด
ครับ
ครับ
เพราะว่าคิวที่ห้า
ครับ
ลำดับที่เก้าสิบแปด
ครับ
อืม
ย้ำให้ฟังอีกเทียนึง
แม่น
แล้วเมื่อนั้นยิ้มแล้วรวยปูบอกว่า ให้ไปแล่นไปเบิ่งลูกลอตเตอรี่น่ะ
ครับแม่น
เก้าสิบห้าน่ะเลขท้ายสองโตวน่ะให้ลงไปเอา
ได้เรียนลงมากับเสียเอกอีหลีครับ
แม่นครับ
แล้ววันนี้แล่นลงมาสองคนลอตเตอรี่เพิ่นไปแล้ว
ครับ ครับ
มันก็เลยบอกปูว่าเอ้าปูลูกคือได้แต่หาเก่าหันซื้อหาเก่ามันก็บ่ถือตัวต้องไปเอาเก้าสิบห้า
ครับ
ลอตเตอรี่มาบัดนี้ค่ะนำเลยค่ะ
เหมาหมดเลย
อัน
เก้าสิบห้าค่ะบัดนี้
อันนี้คือหลักฐานของเกวันเพิ่นถือครับบ่แม่นว่า
อัน ครับ
แม่นค่ะ
นั่นนะครับถือที่ดี
เก้าสิบห้า
ครับครับนั่นครับเอาโซ่หน้าจอยนะเกวัน
ค่ะแม่นค่ะ
ยังว่าปู่บอกให้ลงมาซื้อมื้อนั้น
คือ คือจำได้บ่ค่ะ
ลอตเตอรี่ไปก่อน
เลขในใจวันก็คือ
เต็มๆเลย
คือว่ายิ้มเราด้วยผู้บอกกับเสียเอกได้เรียนลงมาจากหวยเด้ครับครับ
แม่นพากันแล่นลงมานำกันครับผม
แม่นค่ะ ให้มาเอาเด้อค่ะ ก็เลยบอกแม่ครู่
เก้าสิบห้าไปซื้อได้อไปเหมามาเลยว่าซั่นมีแต่ตัวมาหมด
ได้ว่าแม่ แม่หนูฝันอีกแล้วเด้อดอกสิแม่นปู่ไปอยากให้ได้บ่จัง
ครับ
อืม
ใดเนาะ
ครับ
อืม
ก็เลยตีราคาก็บอก
ครับมาเบิ่งดูมือเกวันเพิ่นนะครับเด้อครับอันนั้น
โทษโทษเลยครับเออเอาหัน
เก้าหานะครับเนาะ
เสียงยังสิ
หันมาเลยบัด
ครับอืม
ก็บ่ปานเขียนจั่งใดก็บ่ฟัน
อันนี้หลักฐานนะครับเด้อ
อันนี้หลักฐานครับ
บ่มี
ครับว่าเป็นสามสิบกว่าใบเลยครับ
ครับ ครับ
ก็
หลายเติบอยู่ครับผม
ห่วยอยู่เมืองอุดรเมาเบิดเนาะครับมีแต่เก้าหาครับ
เอามื้อเช้ายังได้เว้ากันอยู่
ครับผม
หลายครับหลายเบิ่งเด้อครับเด้อ
บ่ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วกัน
เสียงมาอยู่นะช่วงสำคัญเนาะทำขอปูน
หลายครับหลาย
ครับ
มันสิเฮีย
นี่ทีเฮีย
เออ
มันหลายหลาย
มันสิเฮียแล้วก็ได้เลขท้ายสามตัวอีกค่ะ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็อายุเสียอีกครับผม
ผม ถือกแล้วถือกอีกเนาะครับเนาะครับคนดวงดีครับอันนี้คือสายบุญของแท้เลยครับเด้อนั่นเจวันครับ
ก็ได้ซื้อไว้ครับผมอายุสามสิบเอ็ดปีครับผม
แม่ครู่มันก็ได้อยู่วังยี่สิบเท่าไหร่
เกิดพศสามสาม
บุญ
ยี่สิบเอ็ด
สามสิบกว่าใบ
สามสิบกว่าใบ
เออ
ครับเด้อ
จ้า
แม่ครู่มันก็ได้เก้าหา
เบิ่งครับ
ค่ะ
สามสิบกว่าใบ
เต็มมืออาญะเลยครับ อ่าสู้เอานิ่งๆดูครับ เต็มมืออาญะเลยครับงวดนี้
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
โอ้ยครับต้องเสียเอกต้องเสียวันนะครับเด้อ
ครับ
เต็มเต็มเลยครับผม
งวดต้องหัน
โชคโชคมันมันๆนำกันนะครับเด้
งวดมันหันมาเขียนใหสองเจ็ด
ครับ
อันนี้คือเพิ่นเป็นสะพานบุญของแท้นะครับเด้อ
งวดนี้เพิ่นเขียนให้หาเก้า
ครับ
ถืออีหลีครับ
ผู้ไก่คิดปู
ค่ะ
ครับผู้ใกล้ชิดปูเลยครับผู้เฮ็ดอาหาร
แล้ว
การกินในปูเพิ่น
FC เพิ่นก็ถือน้ำหลาย
ครับ
ครับวันนี้ FC เขาได้ถือหลายครับ
หลายค่ะค่ะ
ถือหลายครับถือ
ว่าที่คน
เพราะว่า
หลาย
ถือหลายครับ
พอวันเว้าวันเว้า
ตอนนี้โทรศัพท์ดังยังพาราเศร้าอยู่ FC อยากเว้านำ
เพราะว่ามีโค้งสุดท้ายครับเจว่าเนาะ
เพื่อนนี่นี่เพื่อนยังดังกว่าก็เลยอยากตอบให้พอค่ะเพราะว่าว่าก็
FC อยากเว้านำตอนนี้
เอามาอีกแล้วครับ
ตรวจตรวจ
นะให้มา
มาอีกแล้วของพอเอาไว้
เอาไว้กันว่า ดังคือผู้ใดผู้หนึ่งมารับก็ต้อง โทรหาผู้หนึ่ง
บัดนี้ยิ้มเราด้วยถามเลยครับบัดนี้เสียเอกเอ่อตาเสียเอกนี่ถือหลายบัดนี้ครับ
ครับผม ได้แปดแสนครับผม
ประมาณแปดแสนครับแปดแสนครับเอาเกวันบัดนี้เออที่เกวันครับรวม
แปดแสนนะครับอ่า เจวันดีครับวัน
เจวันถ้าเรา
ไปคาดคาด
กะกะ
ไปเมืองมัดอยู่
ไว้ครับ
กะยังในเบิ่งหมดค่ะ
ครับ
ครับ
แต่ที่เห็นมันข่าวข่าวไว้แล้วก็ได้เกือบเกือบจะฮอดล้าน
เข้าเข้า
โอ้
โอ้
ยครับ
ค่ะ
อ่าผมอยากให้ร่วมกันนี่ครับ
สอบเอาขั้นร่วมกันนี่
ค่ะ
คันร่วมกันที่เท่าไหร่ครับเออล้านแตกครับ
ล้านค่ะล้านแตกค่ะล้านแตกค่ะ
จวดจวดครับโอ้ครับล้าน
ล้านแตกแล้วครับล้านแตก
ค่ะ
แตกอีกแล้วครับ
แล้วครับโอ้
ล้านแปด
ค่ะ
ค่ะร้านแตกที่หอ
ล้านแตกครับล้าน
การ
ปู่
แตกครับ
ดีใจนำ FC
ค่ะ
ครับ
เพิ่น
ครับ FC
เงินล้านปูแตก
โอ้
ก็ถือร่วมกันหลาย
แล้ว
อืม
ดีใจแห้งค่ะ
ครับดีใจแห้งครับดีใจแห้ง
แล้ววันนี้มันจะมาว่าเลขตัวเก่าว่าจะว่าซื้อแต่สองเจ็ดแต่ไปออกสามเจ็ดโอ้
ครับ ครับ
เออแม่นอีหลีเด้อเนาะ
ย พวก แม่นค่ะว่าซื้อสองเจ็ดหลายลอตเตอรี่มากระดึงเอาแต่สองเจ็ดเพราะว่าหยัง
อืม เออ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  อืมอืม
กูว่ามีเจ็ดเด้อลูก
อืม
พญานาคมีเจ็ดไปเบิ่งเด้อมี
เออ
ครับ
เจ็ดน่ะ
เออเออเออ
เจ็ดก็ไปเอาค่ะเจ็ดศูนย์ก็นำหลายคือกันค่ะเจ็ดศูนย์เจ็ดสองก็ยังไปซื้อเลขตัวเก่าก็ยังอยู่
ใส่อีกแล้วข่อยไข่มันแดงเน่าข่อย
ไข่มดแดงก็ยังเน่าอยู่ค่ะ
ฮะ
ครับ
เอาไว้อาจมีรางวัล
เออ
อืม
ครับ
ยังให้ไปตรวจรางวัลอยู่
แม่นแม่นแม่นยังว่าตรวจ
เออครับ
แม่นเนาะค่ะเนาะ
รางวัล
เออ
เอาเอาลอง
นั่นแหละ
แล้วก็เลขเลขหน้าสามตัวว่าจะยังตรวจจังบ่แล้วท้ายสามตัวก็ตรวจจังบ่แล้วคือเอาแต่แบบนี้มาก่อนข่าวๆมาก่อน
มึงบ่รับรองบ่เนาเป็นบ่ เออ เออเออ เออ
อืม
ครับ
บัดนี้มาออกเก้าหานี่โอ้เมื่อเช้ากินข้าวก็ย่ำเนาะค่ะเนาะ
อัน
ครับ
ครับ
ย่าน FC เพิ่นบ่ได้
ครับอืม
บอกเจแตงโมบอกทุกช่อง
อืม บอกทุกช่องบอก
ครับ
ยิ้มแล้วรวยพ่อสวัย
ทุกคน อืม
แล้วก็ช่องเฮียงก็ได้
ครับ
ฝนผ้ารวยดาฟ้ารวย
นั่นล่ะแล้วผล ผลกับด่าไปก่อนเนาะค่ะ
ค่ะ
เออเออเออแม่นแม่น
เนาะ เพิ่นน่ะก็เลยบอกเสี่ยเอกมาทายแหน่
อืม
จังไดคืออยากเว้านะคะ
อยากบอกแล้ว
อืม
FC ให้ FC ได้รู้ว่า
อยากบอกนะถ้าเกิดเลขหาเก้าออกเพิ่นสิบ่ฮู้เด้นะค่ะ
อืมเออแม่นแม่นอีหลี
ค่ะ
FC เพิ่นสิบ่ได้นำเด้
แม่น อืมอืม
ก็เลยเว้ากันอยู่เอากินข้าวแล้วเฮามาถ่าย
โอเคว่าเลขมือแม่คู่เห็นอยุดเตียงออกอยู่กวนเกี่ยวกันได้ที่ครับกับแมนที่ครับ
แม่ค่ะ FC เพิ่นก็เห็น
ค่ะแม่นค่ะหา
แมน
หาเก้า
เก้าค่ะ
ครับแมนครับเออหา
หาเก้าเจ็ด
เออ
เก้าครับ
ค่ะ
FC เพิ่นเห็นหาเก้าเจ็ด
เออครับเพราะว่าท่านช่องยิ้มไปด้วยก็ได้ขึ้นโซ่หน้าจอกันครับมื้อนั้นครับผม
แม่ค่ะวันนั้นก็เบิ่งเป็น
ครับ
ห้าเก้าเจ็ดกับห้าสองเจ็ด
ครับ ครับ
อืม
มันเบิ่งอ่ะแต่ FC เพิ่นเบิ่งเป็นสามเจ็ดไหม
เอ
เพิ่นได้อีกค่ะ
เอ
า
อ
แม่น FC เพิ่นทักมาหาวันเจวันเห็นบ่เลขหกตัวเลยเพิ่นเขียนมา
ครับ ครับ
อันเพิ่นเขียนมาอหย่างสามสามเจ็ดอหย่างนี่แหละค่ะถ่ายน่ะจำได้แต่ถ่าย
อืม อืม
เพิ่นต้องถือแน่นอนล่ะค่ะ
มันไม่ออกอีก
ครับ
นั่นล่ะ
วันนี้จำไม่ออก
โอ้ยมันห่วงจน
เจ็บคอไปเลยติ
สำ สำหรับไอ้ FC ผู้ใดขั้นได้ถือก็จะเฝ้าจะเฝ้าทอดแท้เนาะครับเนาะเพราะว่าเฮ็ดบุญดีครับปู่เฮ็ด
ครับผม
แม่นค่ะ
ตามบุญไปเรื่อยคือบ่เกวันคือจันเสียเอกนี่
สร้างไปน้ำกันครับผม
แม่น
ครับ
ครับผม
ค่ะ
ผลบุญนั้นก็สิขึ้นมาเนาะครับเนาะไปขึ้นมาหาเฮา
ครับผม ครับ
ครับคือเกวันกับเสียเอกเพิ่นก็
ครับ
เออเพิ่นก็เป็นตัวอย่างให้เบิ่งแล้ว
แม่นแม่นครับแม่น
ครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดบุญดีดี
ครับ
บ่เคยถือปานนี้จักเที่ยครับผม
ครับ ครับบ่เคยถือปันก็
ก็คือนี่แหละค่ะ
ถือขึ้นไปเรื่อยๆแหม
เออ
คือปูมันบอกว่าแม่ถ้าถือหลายถือหน่อยเท่ากับกินกับท่าน
ได้
ค่ะแบ่งกิน
แม่นท่านไปนำครับ
ครับ
เท่ากับได้ขึ้นมา
แบ่งทานเนาะค่ะเนาะค่ะ
แม่นครับ
แล้วก็ให้คนรอบข้างได้อยู่ได้กิน
ครับ
อืม
ก็คือ
ครับ
รู้จักแบ่งกินแบ่งท่านบ่แม่นได้แล้วบ่รู้จักให้เด้อลูกได้
ครับ
อืม
แล้วต้องรู้จักให้
เออ
ปู่เพิ่นก็สอนอยู่ครับผม
ต้องรู้จักแบ่งให้ผู้อื่นเขากินนำจัง
ครับ ครับ
อืม
ซี่นะคะว่าก็จำอันนี้มาตลอดเนาะแล้วว่าเฮ็ดกับปูกับหยังมันก็เฮ็ดตลอด
เฮ็ดให้ปู่ตลอดครับ
FC เพิ่นก็เห็นเพิ่นก็เออเป็นหยังค่อยได้
อืม
เออน้องว่าเป็นหยังค่อยได้ที่ว่าที่ว่านี่ดอก
ครับ อืม
เพราะว่าน้องวันน่ะเฮ็ดนำปูค่ะ
อืม
ปูต้องมากระซิบน้องวันอีกแน่นอน
ครับ
ครับ
กับเพิ่นก็มาให้หาเก่า
อืม
ครับ
มันก็กลับเอาเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิไปซื้อตรงเลยมันก็บ่แม่น
แม่นครับ
ก็คืองวดต้องหัน27ในคู่ได้72 บัดนี้มันได้หาเก่าปูมาบอกไปเอาเก้าหาบัดนี้
อืม เออ
เอาหาปูมาบอกมันก็บ่ได้ลอตเตอรี่เด้เพราะว่าสิเอาแต่
เต็มเต็ม
ครับ
หาเก่าแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
นั่นล่ะพยานบ่ได้บอกจริงแล้วหันยิ้มแล้วรวยบ่หยิบเอาน่ะเก้าหาน่ะบ่ได้เงินเด้อ
เออ
อย่างนี้
ยิ้มแล้วรวยก็ได้แล้วปู่ก็ทวงมื้อเช้านี้
ยิ้มแล้วรวยก็ได้เนา
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
ครับผม
ยิ้มเราด้วยก็ได้สองหมื่นสองหมื่นกว่าบาทเลยครับ
ะ นาคน้อยก็ได้เห็นบ่ค่ะนาคน้อยก็รอด
สองหมื่นกว่าบาท
เออ
ทุกคนรอดค่ะ
มีแต่คนรอด
ครับก็คือว่าถือว่าถูก
ครับ พอสมัย
พ่อ
ยกแขง
กันรอดรอด
สวัยนะคะ
ไปตลอดเนาะ
กันรอด
เนาะ
พอกับไว้มากับความบ่ถือก็ยังเป็นร้อยถือลอตเตอรี่ร้อยร้อยร้อยถือลอตเตอรี่น้ำเกวันอยู่นี่
ลอตเตอรี่อยู่
เออแม่น
ครับเออ
ค่ะ
อ่าถือหมื่นหนึงเนาะพ่อพ่อตะไว้เนาะ
เออ ได้ตั้งห้าใบ
ครับ
เออตั้งหาใบครับเออ
ได้หาใบ พ่อสวัยก็ได้ลอตเตอรี่หาใบเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ดึงลอตเตอรี่น้ำกันแบ่งกัน
เออ
พอดีพอดีลอตเตอรี่เขา
ไปครับผม
เนาะสั่งลอตเตอรี่เกวันไปแล้วเพิ่นเริ่มที่อะไร
คุ้มเอาเมื่อเช้า ค่ะ
เริ่มแล้ว
อ่ะพ่อไว้ครับ
อันลอตเตอรี่มาขายเมื่อเช้าเนาะเสียเอก
ครับ
ครับผม
เอาเสียเอกละแม่จะ
เอาแม่นมันเหลือสามหนึ่งเหลือไว้เฮ็ดหยังนั่นนะ
เออสามสามหนึ่งเสียเอกละแม่สองใบเหมาเพิ่น
เออ
แล้วเอาแล้วเอามาได้เทือก
โหลดเลย
เออ
อีกนี่
เออ
เอาเถือกอีกเอาเถือกแล้วเถือกอีกเอาไว้
เหมาหมดแผงค่ะ
ซื้อแล้วถืออีก
เพราะว่าแผงนั้นมีสองใบ
ครับ
นั่นละค่ะ
ขาดสิ
ครับ
ค่ะ
ได้บินมากขึ้นนกเจ้าคือปู
นี่ค่ะแต่นี่
ครับผม
ว่าครับ
โทรศัพท์กระดินบ่ทันได้เศร้าอยู่
ครับผม
โอ้ยเดี๋ยวบ่เศร้านี่ก็ได้ได้
ค่ะ
ครับ
ปิดโหมดไว้
ค่ะ
ครับ
ดีใจนำ FC เพิ่นนะค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะ ค่ะนี่เนาะเนาะค่ะเนาะค่ะนี่ก็คือหลัก
ฝากยังที่ FC ในเกวันอ่าฝากยังที่ FC ที่เพิ่นอ่า
ไอ้นี่เนาะค่ะเนาะความฝันของเจวันค่ะ
เพื่อเพิ่นบ่ถือกบ่หยังกันนะครับก็ก็จะ
เต็มเต็มๆเลย
ค่ะ
ท้อแท้
เนาะค่ะเนาะค่ะ
ผู้ผู้ว่าถือก็อย่าฟ้าวท้อเนาะค่ะเนาะ
จะเป็นกำลังใจให้เก่าครับผม
คือ
เพราะว่าทางเกวันก็บ่ได้กักเลขเนาะครับมันก็ปล่อยฮอดโค้งสุดท้าย
ปู แม่นค่ะ ปูมันปูมันก็บอกอยู่ว่าคิวน่ะให้ได้แค่นี้เนาะ
ครับ ครับ
เออ
ค่ะยังอาจสิยังถึงถึงคิวเฮาเฮาเฮาคือเฮ็ดบุญอยู่เฮาคือบ่ได้
อืม อืมแม่น
อาจสิบุญเก่าเฮาหมดบุญใหม่เฮาเริ่มสร้าง
รอนะครับรอจักหน่อย
มันอาจสิยังทันได้ได้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
ครับผม
เดี๋ยวก็สิได้มาเพราะว่าตะกี้มันก็บ่ถือคือกัน
ความเจวัน
อันนี้เกวันฝันนะครับเนาะ
ตะกี้มันก็บ่ถือคือกันค่ะ
ฝันหาย
อันนี้ค่ะเนาะตั้งแต่มื้อใดค่ะยิ้มแล้วรวย
ครับเป็นไงครับ
วันที่ยี่สิบเจ็ด
วันที่ยี่สิบเจ็ดครับท่าน
อัน
ยี่สิบเจ็ด
ใจครับ
อันนี้นี่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดครับผม
คือที่ยึดเว้ามามาตลอดตลอด
ครับนั่นนะที่เก
แม่นแม่น
ความฝันครับผม
วันฝันนะครับเนาะ
แล้วก็ฝันว่า
ครับ
นี่ยี่สิบเจ็ดอยู่นี่
ถ้ามาหาเฮงไผไปอัดเครื่องรถคันนั้นเนาะค่ะ
เออ
นั่งเต็มๆรถคันนั้นทะเบียนรถสองสองหาเก้า
อืม
ครับ
เออ
แต่ว่ามักหาเก้าในใจนี่ฮะมักหาเก้ากับเจ็ดเก้าค่ะ
เพราะว่าเสียเอกงวดนี่ก็เอารถมาจอดทั้งกี่ดูเลยครับ
แม่น
แล้วแล้ว
เพราะว่าลอตเตอรี่ไม่จำได้นั่นแหละป้ายรถป้ายรถป้ายรถเตียกันนะครับเพราะว่า
เนี่ย
แล้วเมื่อ
เจวันนั่งหนารถเลยว่าพาเมืองเด้อรถคันนี้มาจอดแล้วมันสิออก
เออครับ
งวดนั้นก็
เออ
งวดนั้นน่ะรถเก๋งมาจอด
นี่ก็เป็น
ครับ
นั่งหน้ารถเก๋ง
ค่าน้ำมันแม่
สองเจ็ด
สองเจ็ดแปด
สมพรเนาะค่ะเนาะ
เออ
สอง
ค่ะ
เออ
งวดนี้
เอาเต็มเต็มๆเลยค่ะเนาะถูกยกหอ
เอ้านั่งหน้ารถคันนี้น่ะไปว่าซั่นเด้
เออตอน
ค่ะ
เพิ่นว่า
สัมผัสนะครับที่ FC จะเห็นอยู่หรอกครับผม
ค่ะ
แม่น
คือ FC มันรู้หมดแล้วล่ะค่ะเพราะว่า
ครับได้ลงซองเรียบร้อยแล้วครับผม
คือเพิ่นเห็นตั้งแต่คลิปแรกที่มันออกมาแล้ว แล้วก็ปูก็บอกค่าน้ำมันแม่สมพร
อืม เออ
95บาท
เออ
ปูก็บอกให้เรียนลงมาเอา
ครับผม
อืม
95ยิ้มแล้วรวยไปเบิ่งดู95 มื้อ
ครับ
ค่ะนี่เด้อค่ะเด้อค่าน้ำมันรถแม่สมพรเนาะค่ะเนาะค่ะ
นั้นน่ะปูบอก แล้วเลข
ครับ
597แล้วก็คิวที่ห้า
เนี่ยอันนั้นเนี่ยสมพร
ลำดับที่ 98ตั้งแต่ตองวดค่ะ
เออ ครับแม่นแม่นครับ
เลขตัวนี้แต่ตองวดเนาะค่ะ แล้วว่าก็จับไว้ตั้งแต่ตองวดค่ะนี่แหละค่ะ
แต่ส่วนหลาย FC ก็มักสิว่าโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับมาโค้งสุดท้าย
ปูบอกว่าโค้งสุดท้ายมันสิลวงเลยค่ะ
อืมแม่นแม่น
ครับ
แมนปูแมนเบรกบ่อยู่ค่ะ
เบรกบ่อยู่ก็ลวงเลยว่าซั่นว่า
ครับ
งวดเนี่ย
รวมยังมานั่งหน้ารถจังได้ก็ออกได้อเพิ่นเอ้ยออกอีหลีเต็มเต็ม
อันนี้ก็คือโค้งสุดท้ายของเกวันเพิ่นเนาะครับเนาะที่เพิ่นย้ำแล้วย้ำอีก
ครับผม
เน้นก็คือหาเก้าเพิ่นนี่ครับ
ครับผม
อ่าคือมื้อสุดท้ายวันที่หนึ่งนะครับ
ครับ
หนึ่งพฤศจิกายนนี่ครับเพิ่นสิย้ำออกประมาณสี่โมงเช้าเนาะพอไหวเนาะครับสี่โมงเช้าครับ
สี่โมงเช้าสี่โมงเช้าครับ แม่นสี่โมงเช้าพอดีเฮาคลิปทำคลิปสุดท้ายออกไป
ครับทำคลิปสุดท้ายครับทำคลิปสุดท้ายให้เลย
ของของเจวันนะครับเด้อ
ครับอันนี้ของเกวันครับ
นี่ค่ะก็ได้เดี๋ยวว่าจะได้ไปเช็ค
แบบว่าทางหอก็ไม่ได้กักเลขเนาะพ่อเนาะ
ครับบ่ได้
ค่ะ
ครับออก
กักเลข
เพราะว่าได้
ได้
บอก
บนปู่ไว้แล้ว
มาตัวใดก็บอกปึ๊บครับ
จะได้ก็ต้องเฮ็ดให้ได้ครับผม
ครับผม ครับครับครับ
ค่ะเดี๋ยวสิมีเสื้อร์ไผ่อยู่ค่ะ
มีเซอร์ไพรส์ครับผม
ครับ
เออสิมีมีเสื้อร์ไผ่นะครับ
ค่ะ
เอ่อยังมีเสื้อไผ่อยู่ครับ
วันที่
ค่ะ อาจจะเป็นมืออื่นหรือว่าเร็วๆนี้ล่ะค่ะ
ครับผมครับ
ครับ
เอออาจจะ
ผม
มี
มี
อ่า
เซอร์ไพรส์ปู
เซอร์ไพรส์นะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เกวันครับเสียเอกสีมีเสื้อไผ่เราพอไหวเนาะ
เพราะว่า เพราะว่า แมนเพราะว่าตั้งไว้ตั้งใจไว้ตั้งแต่โดนแล้ว
แมนแมน อืม
ครับผม
แล้วก็คือว่าไว้แต่รถแดงมาแล้วว่าสิเอาอีหยังมาให้ปูอีกต่ออีกนี่
เออ
ครับ
ก็มีคนเอามาให้ก่อนแล้วเนาะค่ะเนาะ
เออ
ครับผม
แต่ก็สิมีต่อมาอีกอยู่
เฮาก็มาลุ้นกันเนาะพอไหวเนาะว่า
เออ
ครับ
เสื้อไผ่เสื่องของเกวันกับเสียเอกสีแม่นอีหยังครับ
เออ แมนซีแมนอีหยัง
ครับผม
ครับ
เข้ารอ
ค่ะ
ก็
รุ่นนะครับเด้อ
ครับรอลุ้นไปนํกันครับ
เออรอรุ่นไปพร้อมๆ
ครับ
ครับครับ
กันครับทางช่องก็สิติดตามไปบ่ให้
ครับครับติดตามในชุดท็อปของเกวันกับเสียเอกเนาะ
ครับผม
แมน
ครับเนาะ
ครับผม
แมนครับเออ
ครับผม
ค่ะ
ติดเอ่อติดตามชมไปเรื่อยๆครับ
ครับผม
ครับผม ครับ
แต่ FC เพิ่นก็ทักมาว่าก็ถือหลาย
ว่าช็อตเด็ดเขาจะได้หยังว่าเสื้อร์ไผ่อันอันเป็นการเสื้อร์ไผ่นี่คือหยังเนาะครับเนาะ
ครับผม
คือหยังเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับครับ
ครับ
ครับผม
FC ก็ติดตามด้วยครับเด้อ
ครับติดตาม
รอ
ครับ
ไปเรื่อยครับ
อีกไม่นานครับผม
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวปูมันทวงว่าจะได้จังไปฟังกันครับมาแรก
ค่ะ
ครับผม
ครับครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ส่งมันมานะครับเด้อครับ
เอาตามนั้นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ครับตามนั้นนะครับเนาะครับ
ค่ะ
ค่ะกระตามนั้นเนาะค่ะเนาะพี่น้อง FC นะคะเนาะค่ะ
อ่าเสียอีกกับเกวันเพิ่นกา มา
มาหน้าพารวย
อาศัยนะครับเนาะดีดีใจน้ำลูกน้ำหลานครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ดีใจดีครับ จนที่น้ำตาไหลน้ำเพิ่นบุละครับทั้งช่องยิ้มแล้วรวยก็ได้
อืม
ถือว่าเป็นจะเยอะค่ะ
ครับ